สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้มากับเจ้าตัว POCO M8 5G และเจ้าตัว POCO M8 Pro 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อกับเจ้าตัว POCO M8 5G มากับราคา 5,890 บาท จากราคาเต็มคือ 8,999 บาทนะครับ และพี่ก็สั่งซื้อเจ้าตัว POCO M8 Pro 5G มากับราคา 7,190 บาท จากราคาเต็มคือ 9,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับเพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าในการดีไซน์เป็นอย่างไรบ้างในการออกแบบกับเจ้าตัว M8 และ M8 Pro นะครับ ให้ดูก่อนว่าในการดีไซน์ของโมดูลกล้อง ก็ถือว่าทำตัวดีไซน์ออกมามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail ของด้านหลังมากครับผม ถือว่าทำออกมาวัสดุถือว่ามีความแข็งแรง ตัวงานประกอบถือว่า Xiaomi ทำออกมาได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ อันนี้คือตัวโมเดลกล้องนะ ถือว่าการจัดวางตำแหน่งก็มีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับผมก็เป็นรุ่นซีรีส์ M8 เหมือนกันนะผม ดังนั้นการจัดวางตำแหน่งก็จะเหมือนกันนะครับ นี่เขียนว่ากล้องหลัง 50 ล้าน AI Camera อันนี้ก็กล้องหลัง 50 ล้านนะครับ มี AI ว่าตัวนี้มี OIS หรือว่าการสั่นให้เรามาเพียบพร้อมเนาะสับตัว M8 Pro นะครับ นี่อันนี้คือตัวโมเดลกล้อง ก็ถือว่าทำตัวกล้องออกมาดูดีแล้วก็จัดวางตำแหน่งมีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์มาก ถือว่าเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวจริงครับ ถือว่าเจ้าตัว M8 สปีก็ถือว่าลงตัวนะดีไซน์มีความพรีเมียมมากในการออกแบบนะครับ นี่มีความโค้งมนทำให้ในเวลาจับก็จับง่ายจริงครับ ตัวนี้ให้มากับความบางนะครับผม 7.35 มิลลิเมตรนะครับก็ถือว่าตัว M8 5G ให้มาบางจริงครับ ตัวนี้ความบางให้มากับความบางนะครับผม 8.31 มิลลิเมตรก็ถือว่าทั้ง 2 ตัวเนาะความบางในการใช้งานถือว่าพกพาได้ง่ายดายจริงนะครับนี่อันนี้คือ body ให้มาผมตัวที่เป็น M8 ก็คือ 178 กรัมนะครับสับพีเนาะก็ถือว่าทำตัว body ออกมาได้ดูดีจริง จับแล้วก็พกพาง่าย ในส่วนตัว M8 Pro ให้มากับน้ำหนัก 205 กรัมนะครับ ก็ถือว่าในการพกพาก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ในส่วนของตัว body นะครับผมในการดีไซน์และการออกแบบของตัวเครื่องก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบนะ เห็นไหมว่ามันจะมีความโค้งมนในการออกแบบพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ อย่างสวยอ่ะ body คือสวยงามมากในการดีไซน์ของตัวเครื่องเลยนะครับผมนี่ครับไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีลำโพง 1 ตัว ซึ่งทั้ง 2 ตัว support เป็นลำโพง 2 ตัว Dolby Atmos ให้เรามานะครับนี่อันนี้คือตัวดีไซน์นะครับ แล้วก็ support คลื่น 5G 2 ซิมได้เช่นกันนะครับผมกับทั้ง 2 นี้ แล้วก็มีลำโพงอีก 1 ตัวบริเวณด้านล่างของตัวเครื่องนะครับผมตัวนี้แบตให้มานะครับผมสับตัว M8 ให้มาคือ 5,520 มิลลิแอมป์พร้อมด้วย fast charge ให้มา 45 วัตต์ แล้วก็สามารถทำการชาร์จย้อนกลับได้ 18 วัตต์ เป็น power bank ให้กับอุปกรณ์อื่นตัวนี้ก็สามารถทำได้นะ แบตก็ถือว่าให้มาเยอะนะ กับความบางขนาดนี้ก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ แล้วก็ตัวที่เป็น M8 Pro ผมตัวนี้แบตให้มาเยอะครับ เพราะว่าความหนาจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยกับตัว M8 เฮ้ยให้มาคือ 6,500 มิลลิแอมป์ด้วย กับแบตตัวนี้ชาร์จไวหรือว่า fast charge ให้มา 100 วัตต์นะครับ หัวชาร์จสายชาร์จในกล่องแถมมาให้เราเพียบพร้อมครับ แล้วตัวนี้สามารถชาร์จย้อนกลับได้สูงถึง 22.5 วัตต์นะครับ ให้เรามาก็ถือว่าในการ fast charge ถือว่าเพียงพอจริงครับ กับกล้องหลังของตัวนี้จะมีความแตกต่างกับตัว M8 นะ M8 ให้กล้องหลังมาเป็นตัวเซนเซอร์ Light Fusion Series 400 ตัวนี้ให้มาเป็น Light Fusion Series 800 แล้วก็มีกันสั่น OIS ด้วยผม แล้วก็มี Ultra Wide ให้มาตัวนี้คือ 8 ล้านนะครับ กล้องหน้า ตัวนี้ให้มาคือ 20 ล้านนะครับ อันนี้ให้มาคือกล้องหน้าที่มีความคมชัด 3 พิกเซลก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับ สามารถถ่ายวิดีโอนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ ทั้งคู่ถ่ายกล้องหลัง 4K นะผม 30 frame rate ได้นะครับผมบอกเลยว่า CPU ก็ถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ มาดูว่าหน้าจอเป็นอย่างไรบ้างกับหน้าจอที่มีความแตกต่างกัน อันนี้หน้าจอ 6.77 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED ผมสู้แสงสว่างสุดคือ 3,200 นิน กับหน้าจอความคมชัดนะผมตัวนี้ให้มาคือ Full HD Plus นะครับ ก็ถือว่าทำหน้าจอออกมามีความ smooth นะ ในการกดในการ touch screen นะ 120 เฮิรตซ์ก็ทำออกมาได้อย่างดูดีพอสมควรเลย และขอบจอจะมีความแบบว่าความโค้งบริเวณด้านข้าง และมีความสมมาตรนะครับ ใครเคยสัมผัสตัว POCO X7 อ่ะ ตัวนี้จะมีความใกล้เคียงกับตัว POCO X7 นะครับนี่ดีไซน์ถือว่าลงตัวมากและความรู้สึกว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร ลื่นไหลมากผมซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่า touch กดมันมีความ smooth แล้วก็มีความลื่นไหลพอสมควรเลย อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของหน้าจอลื่นไหลจริงครับ มาดูว่าหน้าจอของตัว M8 Pro จะเป็นอย่างไรบ้าง หน้าจอตัวนี้ให้มาใหญ่นะครับผมเพราะว่า body ให้มาถือว่าใหญ่แล้วก็หน้าจอให้มาใหญ่ครับผมตัวนี้ 6.83 นิ้ว เป็นหน้าจอความคมชัด 1.5K กับหน้าจอ AMOLED 120 Hz นะครับ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth นะครับ ในการจับก็ถือว่าจับแล้วเข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเรามาก ขอบจอคือทำออกมาดีมาก เหมือนกับมือถือเรือธงของ Xiaomi เลย ถือว่าขอบจอมีความสวยงาม คือโค้งเพียงเล็กน้อยผมทำให้หน้าจอถือว่าดูดีพอสมควร ติดฟิล์มหน้าจอทั้งคู่มาจากโรงงานให้หมดนะครับนี่ touch ดีมากผมแล้วก็สู้แสงให้มา 3,000 นะครับผม 200 นินเหมือนกันนะผมสำหรับการใช้งานในการสู้แสงที่แสงแดดจ้าๆตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอนะครับ ถือว่าสเปคให้มาจบครบจริงสับตัวหน้าจอ มาดูว่าเฮ้ย UI ของทั้ง 2 ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างในการตั้งค่านะครับนี่ซึ่งพี่ชอบนะกับตัว UI นะครับผมอันนี้คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์เนาะปัจจุบันเป็นตัว Xiaomi Hyper OS ผม 2.0 เป็น Android 15 แต่อนาคตสามารถทำการอัปเดตเป็นตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 หรือว่า Android 16 ตัวนี้สามารถรองรับได้นะครับผมเพราะว่ายืนยันจากตัว Xiaomi แล้วว่าอัปเดตได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีข้อมูลนะผมตัวนี้มาดูว่าแรมเท่าไหร่ ซึ่งพีซื้อมาคือรุ่นแรมเท่ากันนะแรม8กิกบวกเพิ่มอีกสูงสุดคือ4กิกนะผมสามารถเลือกเป็นแบบ4กิกก็ได้6กิกก็ได้หรือว่า8กิกตัวนี้เพิ่มแรมพัดได้นะครับผมแล้วก็ CPU ตัวนี้ให้มาเป็น Snapdragon 6 Gen 3 Octa Core ความเร็ว 2.4 นะครับตัวนี้ให้มานะครับผมกับ CPU Snapdragon 7s Gen 4 กับความเร็ว Octa Core 2.7 GHz ก็ถือว่าความเร็วให้มาสัพพีนะ ถือว่าคุ้มจริงกับตัวสเปค 5,890 7,190 บาท คิดดูว่าคุ้มขนาดไหนนะครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการตั้งค่าของตัว UI ของหน้าจอนะครับ คือมันมีความ smooth อ่ะซึ่งพีชอบมากในการ support ในการใช้งานนะครับผมบอกเลยว่า work จริงครับ ในส่วนตัวตัวนี้สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP6 ในส่วนของเจ้าตัว M8 Pro สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ IP6 IP68 IP69 และ IP69K นะครับผมถือว่าให้มาสเปคในการกันฝุ่นนั้นถือว่าเยอะจริงครับ อันนี้คือการ support ตัว Wi-Fi ซึ่งพีในการ Connect Wi-Fi ก็ถือว่ามีการ Connect ที่มีความรวดเร็วจริงครับบอกเลยว่าในการจับขึ้นสัญญาณไฟถือว่าจับได้ไกลมาก ตัวนี้สามารถ support นะครับ เป็น Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับผมในการ support ในส่วนของเจ้าตัว M8 Pro สามารถ support สูงสุดคือ Wi-Fi 6 6E Wi-Fi 5 ส่วน4ตัวนี้สามารถควบคุมในการจัดการ Wi-Fi ได้เยอะจริงครับ แต่ส่วนตัวใช้งานมาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมในการเชื่อมต่อตัวสัญญาณ Wi-Fi นะครับนี่ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยในการ support กับเครือข่าย Wi-Fi ผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ในการ support Bluetooth ผมซึ่งพี่ใช้งานมาก็ support Bluetooth ผมตัวนี้เป็น Bluetooth 5.1 นะครับ ตัวนี้ support Bluetooth เวอร์ชัน5.4 นะครับผมในการใช้งานจริง ก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมายในการ connect ผมซึ่งพี่ชอบนะ ถ้ากดบอกเลยว่า work จริงครับ นี่พี่ชอบอะในการตั้งค่าถือว่าตั้งค่าได้ง่ายดายจริงนะครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ มาดูว่าเฮ้ย UI ในการตั้งค่าในการแสดงผลของหน้าจอและความสว่างจะเป็นอย่างไรบ้างกับทั้ง 2 ตัวนี้ผมนี่ครับ ตั้งค่าในหมวดมืดนะครับ นี่ก็มีให้เรามาในการตั้งค่าในธีมมืดธีมสว่างนะครับนี่ครับผมอันนี้คือการตั้งค่าที่หน้าจอนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนะผมตัวนี้ refresh ได้เหมือนกันนะ ในการปรับเปลี่ยนนะครับ นี่ให้ดูเลยว่าปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ทั้งคู่สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก หรือว่าปรับเป็น 60 เฮิรตซ์ทั้งคู่ก็ปรับเปลี่ยนได้ UI เนี่ยมันมีความแบบเหมือนกันเลยนะครับผมกับนี้ปรับฟอนต์ได้ตั้งค่าฟอนต์ได้นะครับผมในการใช้งานนะครับนี่แล้วก็อันนี้ตั้งค่าในการเสียงทั้งคู่เป็นลำโพงตัว Dolby Atmos นะครับสามารถทำการปรับ Equalizer เหมือนกันเลย ปรับเป็นปรับแต่งเป็นร็อกเป็นแจ๊สแล้วก็เป็นป๊อปแล้วก็เป็นคลาสสิกเป็นฮิปฮอปเป็นบลูส์เป็นอิเล็กทรอนิกเป็นเมทัลทั้งคู่สามารถทำการปรับได้เหมือนกันเลยนะครับผมในการปรับตัว Equalizer ของตัวเสียงนะครับนี่อันนี้คือ UI ในการปรับแต่งนะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับนี่ถือว่าลำโพงนี้ปรับเป็น Big Ultra Volume ให้มาในการปรับที่ 300%ผมในส่วนนี้ปรับได้สูงสุดคือ 400%ก็คือ Big Ultra Volume ก็จะมีความแตกต่างกันในการปรับนะครับผมของตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่อันนี้คือการตั้งค่าส่วนบุคคล สามารถทำการปรับตัวรูปแบบการล็อกจอแสดงผลแบบตลอดไอคอนหรือว่า Always on Display ตัวนี้ก็มีแล้วก็มีการปรับฟอนต์เอฟเฟกต์ในมือผมทั้งคู่คือมีแบบเดียวกันเลยนะครับนี่อันนี้คือ UI ในการใช้งานที่เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว M8 และ M8 Pro นะครับ แล้วก็แอปก็สามารถทำการค้นได้ ตัวนี้ก็มีให้เรามาในการค้นแอปทั้งคู่ก็ค้นได้ทุกแอปเหมือนเดิมนะครับ ชอบแบบมันมีความ smooth ในการกดในการ touch มากสำหรับการใช้งานในการสแกนนิ้วมือทั้งคู่เหมือนกันเลยปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านหน้าของตัวเครื่องทั้ง 2 ตัวมีนะครับผมหรือว่าการปลดล็อกที่บริเวณหน้าจอนะครับนี่ความเร็วสับพีนะ ความเร็วก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับปุ๊บนี่อันนี้คือความเร็ว ถือว่าปลดล็อกมีความรวดเร็วในการสแกนนิ้วมือจริงครับ อันนี้พีใช้งานมาก็ถือว่าทำออกมาได้ work มากในการปลดล็อกนะครับผม ของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับหลังจากพี่ทำการใช้งานมาแล้วก็มีการตั้งค่าเพิ่มเติมก็มีให้เรามาเนี่ยผมในการใช้งานตรงที่แบบบันทึกหน้าจอก็บันทึกที่ความคมชัดได้เท่ากันเลยคือ 100 ผมเมกนะในการบันทึกตัวคุณภาพของวิดีโอหรือว่า bitrate นะครับถือว่าให้มาดีมากกับคุณภาพที่ให้เรามาจัดเต็มในเฟรมก็คือ 90 เฟรมเหมือนกันเลย คือบอกเลยว่าจัดเต็มจริงกับการบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ แล้วก็การใช้หน้าต่างลอยตัวนี้ก็มีให้เรามาเพียบพร้อมนะครับ UI เหมือนกันเลย แล้วก็ส่วนแทนในความจำทั้งคู่มีมาเหมือนกัน เพิ่มแรมพั4กิก6กิก8กิกก็เหมือนกันเลยผมในการเพิ่มนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ซับซ้อนทุกอย่าง UI คือเหมือนกันนะครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ทัดกดมาดูว่าเข้าแอปจะมีความรวดเร็วอย่างไรบ้างนะครับ พี่ขอกดเข้าแอปเลยครับผม แอปแรกคือแอปกล้องนะครับ 3 4 ทั้งคู่คือแรมเท่ากันแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกกับความจุ 256กิกเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ UI ถือว่าทำออกมาดีมากในการเข้าแอปนะครับ แอปตั้งค่าครับปึ๊บดูว่าคือความเร็วไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับผมถือว่าเร็วทั้งคู่เลยผมแอปคลังภาพหรือว่าแกลเลอรี่นะ 3 4ปึ๊บนี่เห็นไหมว่าคือมันกดแล้วมันเท่ากันเลยอะปึ๊บนี่อ่ะถือว่ามีความ smooth มากในการกดเข้าแอปนะครับ บอกเลยว่า work จริงนะครับนี่มันมีความ smooth อ่ะถือว่าในการตั้งค่าก็ตั้งค่าได้ง่ายแอประบบนะครับนี่แอปนาฬิกาปึ๊บเห็นไหมว่าเร็วจริงครับโหเครื่องคิดเลขครับปึ๊บโหมันไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับ ผมบันทึกเสียง ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรแล้วก็มีตัว AI เข้ามาช่วยในการใช้งานในการปรับแต่งภาพทั้งคู่ก็มีให้เรามานะครับ ถือว่าลื่นไหลจริงนะครับ โห ลื่นอะลื่นมากเลยอะนี่พี่ชอบในการตั้งค่ามาก ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยในการตั้งค่านะครับ กับความเร็วนะครับ แล้วก็มีรีโมทนะครับ control ด้วยตัวนี้ให้เรามาเร็วอะคือเร็วอ่ะ มีเอฟเฟกต์ด้วยผมจริงนะครับ ถือว่า touch screen ของหน้าจอแล้วก็การตอบสนองก็ถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัวกล้องนะครับ ที่พี่ไปทำการสัมผัสมาให้ดูก่อนว่ากล้องณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง พี่จะขอทำการถ่ายรูปโดยการถ่ายพร้อมๆกันผมนี่ อันนี้คือฟังก์ชันของตัวมุมมองนะครับ แสงเงาเท่ากันนะครับผม นี่ ถือว่าสีสันมีความสวยงามมากเลยอ่ะโหทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวกล้องนะ กับทั้ง 2 ตัวอันนี้ใช้ตัว Light Fusion Series 400 อันนี้ใช้ตัว Light Fusion นะครับผม Series 800 นะครับ ก็ถือว่าคุณภาพของกล้องสัพพีนะ ให้มาก็จัดเต็มจริงครับ อันนี้ถ่ายที่ Ultra HD นะครับ อันนี้ Ultra HD เช่นกัน นี่อ่ะ อันนี้กล้องหลัง 50 ล้านเท่ากันนะ อันนี้ในการถ่ายวิดีโอก็ 4K 30 เฟรมนะ มาดูว่าในการถ่ายวิดีโอจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้มีการสั่น ON นะผม อันนี้ไม่มีการสั่นนะครับ แต่ใช้ตัว ES หรือการซอฟต์แวร์ช่วยในการถ่ายรูปนะครับ พี่ขอถ่ายเลยนะครับ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับผม เฮ้ย ถือว่าเฮ้ย อันนี้คือดีมาก มี AFC อ่ะ เมื่อกี้มันเชื่อมต่อกันนะครับผม พี่ขอทำการตั้งค่า AFC ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายให้ดูเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอ 4K 30 เฟรม กับเจ้าตัว M8 และ M8 Pro นะครับ นี่ ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยผมกับการจับวัตถุของภาพนะครับ ซึ่งเอาตรงนะพี่ก็สัมผัสในการถ่ายวิดีโอแหละ ก็ถือว่าคุณภาพในการดูดเสียงไมโครโฟนก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งพี่ชอบนะ นี่ เนี่ยผมอันนี้ เสียงนะครับ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอนะครับผม
ถือว่าโอเคนะ เสียงอ่ะ
ทดสอบในการบันทึกวิดีโอ 4K 30 เฟรม
ตัว M8 Pro เสียงดูดไมค์ถือว่าโอเคมาก M8 ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย มาดูว่าตัวรูปภาพเป็นอย่างไรบ้างครับผมในการใช้งานนะครับ นี่รูปภาพสีสันบอกเลยว่า คือแบบเป็นเลนส์ที่พัฒนาเลยตัว Xiaomi ทำให้พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยกับคุณภาพนะครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มากเลยอ่ะสีสันทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับบอกเลยว่าสีสันกล้องหน้าดูดีมากอ่ะโหกล้องหน้าสีสันมีความสวยงามจริงครับ ถ้าถ่ายที่องศาเดียวกันหรือว่าไฟเดียวกันผมมาดูว่ากล้องหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โห กล้องหน้าถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย เพราะว่าพีก็สัมผัสกล้องหน้ามา สีสันมันมีความสวยงามจริงครับ เอาตรงคือดูดีพอสมควรเลยสับตัวกล้องหน้านะครับผมของทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ work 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 กล้องดีกล้องดี โหสีดีมากอะ่ะ เฮ้ย อันนี้มันจะมีความคมชัด 32 นี้ความคมชัดคือ 20 ล้านนะครับ ก็ถือว่าสีสันใช้งานได้โอเคมากเลยครับผมกับการถ่ายรูปนะครับ มาดูว่าลำโพงเป็นอย่างไรบ้างกับลำโพง 2 ตัวนะครับ Dolby Atmos พี่ขอปรับเสียงลำโพงเป็นสูงสุดทั้ง 2 ตัวนี้เปรียบเป็น 300% นะครับ มาดูว่า M8 จะเป็นอย่างไรนะครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
โห ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรเลย มาดูเจ้าตัว M8 Pro ครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
ถือว่าลำโพงเสียงให้มาถือว่าจัดเต็มจริงสำหรับคุณภาพนะ เสียงเบสเสียงกลางสับพีนะ ถือว่าดูดีพอสมควรแล้วก็ the best จริงครับ แล้วก็หน้าจอก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ เล่นเกมเนาะ RoV ปรับสูงสุดทั้งคู่ถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอนะผม เกม PUBG Mobile ปรับสูงสุด frame rate ดีมาก จัดการพลังงานตัวแบตก็ถือว่าอึดจริงสำหรับใครชอบตัวแบตอึดๆนะผมไปตัว M8 Pro แต่พี่รู้สึกว่า M8 ก็ถือว่าเฉลี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากเลย คือ gyro คือดีมาก คือในการเล่นเกมหรือว่าสบายของแล้วก็เกม Genshin Impact สูงสุดก็ปรับได้นะแต่พี่ว่าปรับแค่กลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ แต่ว่าตัว M8 และ M8 Pro ทำตัวออกมาได้สมบูรณ์แบบจริง จัดการความร้อน จัดการพลังงานถือว่า work จริง Free Fire สูงสุดสบายหายห่วงนะครับผมกับทั้งสองนี้ ซึ่งพีใช้งานมาเป็นที่พี่รู้สึกว่า happy มาก สเปคให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงกับคุณภาพนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai กับโปรโมชั่นล่าสุดผมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับนี้ขอบคุณครับสำหรับนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง PrePlay ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ